สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ Oppo นะครับ วันนี้อยู่กับ Oppo A5x นะครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นจากทางแบรนด์ Oppo นั่นเอง เครื่องที่ผมได้มา unbox วันนี้จะเป็นเครื่องที่วางขายจริงเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาชมรูปร่างหน้าตา อุปกรณ์ภายในกล่องเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ สเปคที่เขาแจ้งไว้ข้างกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นได้มาเป็น IP65 นะครับ ก็ถือว่าได้มาดีกว่าเดิมนะ แบตเตอรี่ได้ความจุมามากถึง 6,000 มิลลิแอมป์เลยนะ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับ ใครที่อยากได้มือถือที่แบตอึดใช้งานได้ยาวนานเนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยแข็งแกร่งทนทานมาตรฐานเดียวกันกับที่กองทหารใช้งานเลยนะ ส่วนค่าความสว่างของหน้าจอนะครับ Ultra Bright Display ก็คือสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,000 นิตนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพรีวิวชมตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลยครับ เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับกล่องเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าภายในกล่องเล็กเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นเคส TPU นะครับ นี่เลยจะเป็นงานนิ่มๆใสๆแบบนี้นะ แล้วก็จะมีลวดลายของเคสนะครับที่เป็นแนวเส้นตรงแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเจอเจ้า Oppo A5x นะครับที่อยู่ในซองพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับมาดูกันว่าอุปกรณ์ภายในกล่องใหญ่เนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับ ฝั่งนี้เป็น USB Type A นะ ขาปลั๊กให้มาเป็นขากลมนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับสาย USB นะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ และชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะ โอเคครับทุกคนเลยนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ Oppo A5x นะครับ สีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะ ด้านหลังของตัวเครื่องจะดีไซน์เป็นงานด้านนะครับ ผิวจะลื่นๆมือหน่อยนะครับ เวลาจับไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วย ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีความประกายลุ้งอยู่นะเห็นไหมมันจะมีสีชมพู สีส้ม สีฟ้า สีน้ำเงินอะไรประมาณนี้เห็นไหมดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะไม่มีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะเรียบเนียนไปกับฝาหลังเลยนะครับ ด้านในก็มีกล้องไม่ใช่งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช LED นะ ส่วนขอบของตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นขอบตัดนะครับ เป็นงานด้านนะตัวนี้ ความบางของตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ 6.99 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 193 กรัมนะ มาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะ ตามมาด้วยไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่านะ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ถ้าใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตเลยครับ เดี๋ยวผมขอใส่เคสให้ดูหน่อยละกันนะครับ เวลาใส่เคสแล้วรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ นี่เลยเวลาใส่เคสแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สีของฝาหลังเนี่ยยังคงมองเห็นอยู่นะ เพราะว่าเคสเนี่ยเป็นแบบใสนะครับ ส่วนรูต่างๆที่เขาเจาะบนเคสเขาก็จะเว้นตามพอร์ตแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมปุ่ม power เขาจะเว้นเอาไว้นะครับ ส่วนปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยเขาจะหุ้มเอาไว้นะด้านบนของตัวเครื่องหุ้มหมดนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็หุ้มหมดเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครจะใส่ซิมถอดซิมอาจจะต้องถอดเคสออกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าสู่หน้าจอหลักหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะ การดีไซน์ของหน้าจอนะครับจะเป็นแบบ dot display นะครับหรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับขอบของหน้าจอเนี่ยมันอาจจะแลดูหนาสักเล็กน้อยนะทุกคนนะตามแบบฉบับของพวกสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนั่นเองนะครับส่วนที่หนาที่สุดเนี่ยขอบด้านล่างเลยค่อนข้างหนามากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยทุกคน ชื่อของอุปกรณ์เนี่ยจะเป็น Oppo A5x นะครับในส่วนของ ROM เนี่ยเครื่องที่ผมได้มา unbox วันนี้ผมสั่งมาเนี่ยเป็น ROM 128 กิกนะครับในส่วนของ CPU เนี่ยได้เป็นตัว Snapdragon 6S 4G Gen 1 นะครับก็เหมือนกันเลยกับตัว Oppo A3X นะก็คือเป็นชิปเซตระดับเริ่มต้นนั่นเองนะครับเหมาะสำหรับใช้งานทั่วๆไปอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแบตเตอรี่ได้ความจุมาที่ 6,000 มิลลิแอมนะโอ้โหถ้าเรามาเทียบกับเนี่ยในราคาประมาณไม่เกิน 4,000 บาทเนี่ยถือว่าได้มาเยอะมากนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเยอะที่สุดในรุ่นหรือเปล่านะครับในส่วนของแรมเนี่ยเครื่องที่ผมได้มา unbox วันนี้จะเป็นตัวแรม4 กิกนะครับสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่4 กิกนะเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่8 กิกเลยครับขนาดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับเทียบกับตัว Oppo A3X แล้วก็ขนาดของหน้าจอเท่ากันนะครับเวอร์ชันมาดูกันหน่อยทุกคนในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 15 นะครับทุกคนเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะถ้าเทียบกับ A3X รุ่นก่อนหน้านี้เป็นแค่ Android 14 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีการครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน 15.0 นะครับทุกคนถ้าเราไปเทียบกับ A3X รุ่นก่อนหน้านี้ได้เพียง ColorOS เวอร์ชัน14 เท่านั้นนะ รุ่นนี้ได้มาใหม่กว่าครับ ส่วนความสว่างของหน้าจอนะครับทุกคนมาดูกันหน่อย นี่ผมเปิดอยู่ที่ประมาณ 30% ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าสว่างเลยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ ถ้าใครเน้นใช้งานกลางแจ้งนะ ผมบอกได้เลยว่าเหมาะเจาะมาก รุ่นนี้นะครับ ความสว่างของหน้าจอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1,000 nit กล้าพูดเลยว่าความสว่างของหน้าจอ 1,000 nit ของ Oppo เนี่ยดีกว่าอีกหลายๆแบรนด์เลยนะบางรุ่นเนี่ย 1,000 nit แต่ว่าจอไม่ได้สว่างเท่านี้เลย การันตีแล้วว่าจอของ Oppo เนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างมากนะครับ สามารถใช้งานกลางแจ้งได้เลยแหละทุกคน ใครที่เน้นวิ่ง LINE MAN Food Panda อะไรแบบนี้สามารถตอบโจทย์ได้ หรือใครที่ใช้งานกลางแจ้งบ่อยๆเนี่ยก็ตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันครับขออนุญาตเชื่อมต่อ Wi-Fi สักหน่อยนะครับทุกคน Wi-Fi เนี่ยก็รองรับได้ 2 ความถี่นะก็คือ 2.4 GHz แล้วก็ Wi-Fi 5.0 เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ โอเคทุกคนเรามาดูกันที่สีสันของหน้าจอกันบ้างนะครับภายในของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ LCD นะครับทุกคนขนาดของหน้าจอ 6.67 นิ้วนะ มาพร้อมกับความละเอียด HD Plus นะครับก็ไม่ถือว่าเกินความคาดหมายนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นซีรีส์นี้นะฮะมันเป็นความละเอียด HD Plus อยู่แล้วนะครับสีสันของหน้าจอเอาตามตรงก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะ สีสันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับสมาร์ทโฟนราคาประมาณนี้นะบางแบรนด์นี่คือจอมืดกว่านี้อีกแล้วสีมันจะซีดนะครับแต่ว่าตัวนี้ถือว่าแสดงสีสันออกมาได้สมจริงเลยส่วน refresh rate ของหน้าจอนะครับรุ่นนี้ให้มาสูงสุดจะอยู่ที่ 90 Hz นะแล้วก็จะมีแบบ 60 Hz ให้เลือกนะครับหรือจะใช้ฟังก์ชันการสลับอัตโนมัติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมจะเลือกมาที่ 90 Hz นะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูกันที่แถบเมนูด้านบนกันหน่อยนะครับเขามีฟังก์ชันอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับก็จะมีตัวริงโทนนะไฟฉายตำแหน่งที่ตั้งโหมดโดยสารเครื่องบินนะครับปุ่มควบคุม home นะหมุนอัตโนมัติมี Quick Share ปล่อย hotspot ได้การถ่ายภาพหน้าจอโหมดถนอมสายตานะครับมาดูแถบที่เหลือกันหน่อยตัวบันทึกหน้าจอมีหรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คให้นะหลายๆคนเนี่ยชอบสอบถามนะครับจะมีตัวล็อกแอปโหมดประหยัดพลังงานห้ามรบกวนโหมดประหยัดพลังงานสูงเครื่องคิดเลขล้างล็อกหน้าจอปิดเสียงการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยทางดิจิตอลนะสิทธิ์การเข้าถึงกล้องการเข้าถึงไมโครโฟนโหมดกลางคืนแล้วก็จะมีตัวแชร์กับ iPhone นะครับลูกบอลช่วยเหลือโหมดสำหรับเด็กเปลี่ยนแป้นพิมพ์นี่เลยนะครับนี่ไงตัวบันทึกหน้าจอเจอแล้วมีมาให้ใช้งานอยู่นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเพิ่มไปหน่อยละกันโอเคในส่วนของแถบด้านบนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่เมนูของตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะพาไล่ไปแต่ละเมนูเลยตัวแรกเนี่ยเป็นโหมดโดยสารเครื่องบินนะครับถ้าเราไม่ต้องการใช้งานก็ เปิดโหมดนี้ได้นะครับ ป้องกันการรบกวนเนาะ Wi-Fi เนี่ยก็รองรับได้ 2 ความถี่นะครับทุกคนก็คือ 2.4 GHz แล้วก็ Wi-Fi 5.0 นะ Bluetooth ไม่แน่ใจเวอร์ชันเหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งในคลิปรีวิวเต็มก็แล้วกันนะครับ เครือข่ายโทรศัพท์มือถือก็สามารถใส่ได้ทุกเครือข่ายนะตัวเครื่องไม่ล็อกซิมนะครับ การเชื่อมต่อและการแชร์นะฮะ ก็จะมีตัว Hotspot ตัวนี้ก็สามารถที่จะแชร์ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว Android Auto มาให้คุณใช้งานด้วยนะ เผื่อว่าใครต้องการใช้นะครับ โหมดต่อมาภาพพื้นหลังและสไตล์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกธีมต่างๆนะ แล้วก็จะเป็นพวกแบบอักษรนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีมีให้เราเลือกด้วยนะไปลองเลือกกันดูว่าสีภาพพื้นหลังจะเอาแบบไหนนะฮะ ตัวไอคอนเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้นะทุกคนนะนี่เลยนะครับ มันจะมีขนาดของตัวไอคอนให้เราเลือกด้วยว่าจะเอาขนาดเล็กกลางใหญ่ นี่เลยผมจะเลือกเป็นขนาดใหญ่สุดก็แล้วกันนะครับ ส่วนภาพพื้นหลังนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็จะมีแบบพื้นฐานทั่วไปนะ นี่นะฮะ มีลวดลายประมาณนี้เลย หรือถ้าบอกว่าใครจะโหลดเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะ เพื่อที่ว่าจะเข้าไปโหลดเพิ่มเติมได้นะครับ มีหลายหมวดหมู่เลย ใครชอบแบบน่ารักน่ารักก็ต้องเข้ามาโหลดในนี้เลย ต่อมาหน้าจอหลักและหน้าจอล็อกนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้นะ ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ จอแสดงผลและความสว่างนะครับ ก็จะมีการปรับความสว่างอัตโนมัติ อันนี้เราเลือกได้นะ ว่าจะเอาปรับเองหรือว่าจะปรับอัตโนมัตินะครับหมวดสีหน้าจอก็จะมีแบบเจิดจ้านะครับกับเป็นธรรมชาตินะ เอาตามตรงนะ ถ้าใครเน้นดูหนังผมว่าเจิดจ้านี่คือเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับโหมดถนอมสายตาก็มีมาให้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการลดแสงสีฟ้านั่นเอง หน้าจอมันจะออกส้มๆประมาณนี้ สามารถลดหรือว่าเพิ่มได้เลยตามใจนะครับ จะเอาส้มมากหรือว่าส้มน้อยนะ ปรับกลางๆดีที่สุดแล้วทุกคน แล้วก็จะมีโหมดกลางคืนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นธีมสีมืดนะครับ เนี่ยประมาณนี้ก็ถือว่าถนอมสายตาช่วยได้เยอะเลยนี่นะครับ พื้นหลังจะเป็นสีดำแต่ว่าพวกไอคอนเนี่ยจะยังคงเป็นสีอยู่นะ แบบอักษรนะครับ มาดูกันหน่อยทุกคนก็จะมีแค่ 2 แบบนะ หรือถ้าบอกว่าใครจะโหลดเพิ่มเติมก็สามารถเลือกโหลดได้นะครับขนาดของการแสดงผลเนี่ยผมเลือกเป็นแบบมาตรฐานนะหรือว่าขนาดกลางนั่นเองนะครับการปิดหน้าจออัตโนมัติตัวนี้มีให้เลือกสูงสุดเนี่ยถึง 30 นาทีนะอัตรา refresh rate หน้าจอแจ้งไปแล้วนะครับว่าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์นะเสียงและการสั่นนะครับมาดูกันหน่อยทุกคนรุ่นนี้ระบบเสียงเนี่ยสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับเข้ามาที่เสียงเพิ่มเติมนะตัวนี้นะครับก็จะมีเสียงแป้นพิมพ์เสียงหน้าจอล็อกประมาณนี้นะฮะการตั้งค่าเอฟเฟกต์เสียงมาดูกันหน่อยก็จะมีทั้งหมด 4 โหมดนะครับ จะมีโหมด smart โรงละคร เกม โหมดเพลง ก็เหมือนกันเลยกับรุ่นที่ผ่านมาอย่างตัว A3X นะครับมาดูกันหน่อยว่าเสียงสูงสุดเท่าไหร่จะเป็น 300% นะครับลำโพงเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมาตัวเดียวหรือว่า 2 ตัวนะแต่คาดการณ์ว่าตัวเดียวอย่างแน่นอนนะครับโหมดต่อไปเนี่ยจะเป็นการแจ้งเตือนและการตั้งค่าด่วนนะครับแถบการแจ้งเตือนเนี่ยทุกคนก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาแบบไหนนะครับหมวดหมู่ต่อมาจะเป็นความปลอดภัยและเหตุฉุกเฉินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลทางการแพทย์ข้อมูลส่วนตัวอะไรประมาณนี้แหละนะครับตำแหน่งนะครับตัวนี้เราต้องการที่จะเปิดหรือปิดก็ได้นะถ้าไม่อยากจะให้ใครรู้ตำแหน่งของเรานะครับก็ปิดเอาไว้นะครับไลฟ์สไตล์ดิจิตอลนะครับมาดูกันหน่อยทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นการแจ้งว่าแต่ละวันเนี่ยเราใช้เวลาอยู่กับแอปไหนกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่กับ YouTube วันนี้มาแล้วประมาณ 12 นาทีนะมันก็จะแจ้งเราแบบนี้เลยนะครับโหมดต่อมาจะเป็นโหมดแอปนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าล็อกแอปได้นะครับเผื่อว่าเราไม่ต้องการให้คนอื่นเนี่ยมาเข้าถึงแอปพลิเคชันของเรานะครับเผื่อเวลาที่เพื่อนยืมโทรศัพท์ไปเราไม่อยากจะให้เขาเข้ามาที่ LINE หรือว่าดูข้อมูลของ Facebook ก็ล็อกแอปได้นะครับตัวโคลนแอปรุ่นนี้สามารถโคลนแอปได้นะครับแต่มีข้อจำกัดคือสามารถโคลนได้สูงสุดอยู่ที่ 2 แอปเท่านั้นนะครับซึ่งแอปไหนที่มันรองรับนะครับมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยอย่างเช่น Facebook เนี่ยมันมีไว้ในตัวเครื่องมันก็จะขึ้นโชว์ว่าโคลนได้นะครับส่วนแอปอื่นๆที่รองรับนะครับมันก็จะมีรายชื่อมาดังต่อไปนี้นะครับแอปไหนที่เราต้องการโคลนแอปเนี่ยต้องโหลดมาไว้ก่อนนะอย่างเช่นพวก Line พวก Messenger เนี่ยยังไงก็โคลนได้อยู่แล้วนะครับต่อมาจะเป็นการช่วยเหลือพิเศษและความสะดวกนะครับทุกคนก็จะเป็นพวกมุมมองแบ่งหน้าจออะไรแบบนี้แบ่งหน้าจอเป็น2ส่วนด้านบนด้านล่างอะไรแบบนี้เนาะมีแถบด้านข้างอัจฉริยะก็มีทำเป็นหน้าต่างลอยก็ได้นะครับสำหรับพี่ๆไรเดอร์นะครับ LINE MAN อะไรแบบนี้นะฮะรุ่นนี้มีโหมดถุงมือมาให้คุณใช้งานด้วยนะถึงแม้ว่าคุณจะสวมถุงมือนะครับแต่ก็สามารถที่จะ touch screen บนหน้าจอได้หรือว่าจะเป็นพวกพิมพ์ตัวอักษรกดเบอร์โทรศัพท์อะไรแบบนี้สามารถกดได้นะครับค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะส่วนการบันทึกหน้าจอนะครับเอามาดูกันหน่อยทุกคนว่าอัดได้สูงสุดเนี่ยความละเอียดเท่าไหร่นะครับตัวเนี้ยสูงสุดจะอยู่ที่ 720p เท่านั้นนะเอ้ยไม่ถึง 1080p นะทุกคนวันนี้ผมเลือกเอาไว้ที่ 720p เลยแล้วกันนะครับ frame rate เนี่ยเลือกได้สูงสุดอยู่ที่ 60 frame rate นะครับไม่ถึง 90 นะก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแหละต่อไปจะเป็นระบบและการอัปเดตนะครับทุกคนนะมาดูกันหน่อยอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับตอนนี้เป็นเวอร์ชัน15 ใช่ไหม ColorOS เวอร์ชัน15 เช่นเดียวกันนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามีอัปเดตข้ามเวอร์ชันให้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นรุ่นเล็กนะครับแต่ถ้าบอกว่าอัปเดต patch ความปลอดภัยของตัวเครื่องอะไรแบบเนี้ยเขามีอัปเดตให้อยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า 2 ปีหรือว่า 3 ปีนะใครรู้ข้อมูลส่วนนี้นะครับสามารถมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวนำทางระบบนั่นเองนะครับเราจะใช้แบบปุ่มหรือว่าแบบท่าทางก็ได้นะสามารถเลือกปุ่ม back ไว้ฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับต่อไปจะเป็นภาษาและภูมิภาคนะครับเราก็เลือกเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีภาษาที่ใช้กับแอปแป้นพิมพ์และวิธีป้อนข้อมูลนะครับการตั้งค่าวันและเวลา การรีเซ็ตตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีโหมดซ่อมแซมบริการที่แนะนำประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์เนี่ยก็แจ้งไว้ให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วมีประมาณนี้เลยทุกคน ต่อไปก็จะเป็นพวกชื่อผู้ใช้ชื่อบัญชีอะไรประมาณนี้แหละคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูต่างๆนะมาดูกันที่ความละเอียดของกล้องถ่ายรูปกันหน่อยนะครับทุกคนถือว่าอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ A3X เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะความละเอียดของกล้องเนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ารอบนี้เพิ่มความละเอียดมามากถึง 32 ล้านพิกเซลเลยนะ กล้องหลักเนี่ยชัดกว่าเดิมนะครับ กล้องตัวที่ 2 ผมเองยังไม่แน่ใจนะว่าความละเอียดที่เท่าไหร่นะครับ แต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตัว Flicker Sensor นะครับทุกคน ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยดูกันหน่อยทุกคนกล้องหน้าได้ความละเอียดมาที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ความละเอียดเนี่ยอาจจะได้มาไม่เยอะ แต่ถ่ายรูปสวยไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวผมขอเป็นคลิปรีวิวเต็มก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป test ก่อนนะมาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ โหมดซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นโหมด Pro นะ ก็สามารถปรับแต่งพวกค่า White Balance ISO Speed Shutter ได้นะครับ โหมดวิดีโอมาดูกันหน่อยนะครับวิดีโอกล้องหลังเนี่ยอัดได้สูงสุดนะจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ มีระยะ 1x แล้วก็ 2x มาให้ใช้งานด้วย โหมดรูปถ่ายนะครับก็จะมีระยะ 1x กับ 2x นะสามารถปรับค่า retouch ได้นะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 100 ระดับนะครับ แต่ว่าไม่สามารถปรับรูปแบบใบหน้าได้นะ มีฟิลเตอร์มาให้เลือกใช้งานด้วยนะครับ แล้วหลังมาเนี่ยฟิลเตอร์ของทาง Oppo เนี่ยผมว่าหลายๆแบบเนี่ยดูสวยเลยนะเนี่ยนะฮะไปลองเลือกใช้กันดูได้ โหมดต่อมานะครับจะเป็นโหมดรูปคนนะครับ สามารถปรับค่า F ได้นะ จะเอาเบลอร์มากหรือว่าเบลอร์น้อยนะครับ สามารถปรับค่า retouch ได้นะ สูงสุดก็เหมือนเดิมครับอยู่ที่ 100 ระดับนะ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆ มาให้ใช้งานเหมือนกันกับโหมดรูปถ่ายเลยครับ ส่วนโหมดต่อมาเนี่ยจะเป็นโหมดเพิ่มเติมนะครับ ทุกคนก็จะมีโหมดกลางคืนนะ มีมาให้ใช้งานด้วยนะครับ โหมดความละเอียดสูงก็มีมาให้ใช้งานนะครับ เผื่อว่าใครต้องการภาพที่มีความละเอียดสูงอะไรแบบนี้เนาะ โหมดต่อมาเนี่ยจะเป็นโหมดพาโนรามานะครับ สามารถถ่ายได้นะครับทุกคน แล้วก็จะมีโหมด timelapse โหมดสติ๊กเกอร์ แล้วก็จะเป็นโหมดสแกนข้อความนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันหน่อยนะครับทุกคน test มาให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มนะ กับความละเอียดกล้องหลังนะครับ ถ่ายด้วยโหมดปกตินะ ก็ถือว่าคมชัดดีนะครับ อาจจะยังไม่ได้ใช้โหมด 32 ล้านพิกเซลนะ นี่เลยนะครับ ตัวหนังสือก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะ ทีนี้มาดูรูปนี้กันหน่อยนะครับนี่เลยหุ่นยนต์ที่สร้างด้วยลวดนะครับรายละเอียดพวกเส้นลวดขดลวดอะไรแบบเนี้ยถือว่าชัดเจนดีนะ บริเวณที่ผมถ่ายเนี่ยก็แสงค่อนข้างน้อยด้วยนะครับในห้องรีวิวนะนี่เลยนะครับถือว่าใช้ได้นะ ส่วนถ่ายคนเนี่ยจะสวยไม่สวยยังไง เดี๋ยวขอเป็นคลิปรีวิวเต็มจะไป test ให้นะครับ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ Oppo A5x นะครับส่วนสเปคอื่นๆนะครับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอการเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวผมขอยกยอดไปในคลิปรีวิวเต็มก็แล้วกันนะครับคลิปนี้เราก็มาดูฟังก์ชันการถ่ายรูปเมนูต่างๆ แล้วก็รูปร่างหน้าตาของตัวเครื่องประมาณนี้ก่อนเนาะซึ่งราคานะครับเปิดตัวเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,999 บาทนะครับทุกคน ราคานี้คุณได้ความจุแรม 4 รอม 128 กิกนะครับ ราคานี้สเปคนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถเข้ามาคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนถ้าใครสนใจสินค้านะครับ ทุกคนก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปไปเลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับ รับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ